ในวันนี้ฉันสอบเสร็จแล้ว และฉันต้องการกลับบ้านไปหาคุณพ่อของฉันที่เป็นตำรวจอยู่ที่โรงพัก ในระหว่างทางที่ฉันกำลังเดินกลับบ้าน มีฝนตกอย่างหนัก ฉันหยิบร่มที่พกในมือ ขึ้นมาถือ แล้วจากนั้นฉันก็วิ่งตรงไปที่โรงพักที่พ่อของฉันได้ทำงานอยู่ แล้วจะบรรยายเพื่อ ฉันตั้งหน้าตั้งตาวิ่งไปอย่างรวดเร็ว จนถึงโรงพักที่พ่ออาศัยอยู่ แต่เมื่อเข้าไปที่โรงพักแล้ว ปรากฏว่าไม่พบใครเลย ภายในว่างเปล่า ไม่มีคนอยู่เลยสักคนเดียว ทันใดนั้นเองมีผู้หญิงสาวสวยแปลกหน้า ยื่นจดหมายให้ฉัน เนื้อความในจดหมายบอกไว้ว่า พ่อของฉันได้ออกไปตามล่าหาซอมบี้ เดี๋ยวก่อน ฉันรู้สึกตกใจมาก จึงคิดว่าไม่สามารถปล่อยให้พ่อออกไปเผชิญอันตรายได้อยู่คนเดียว ฉันตัดสินใจออกตามหาพ่อ ฉันเดินทางมาจนถึงสำนักงานที่พ่อได้มาประจำการ ภายในมีชุดให้เปลี่ยน ฉันตัดสินใจเปลี่ยนเป็นชุดของตำรวจ แล้วยังไงต่อ จากนั้นฉันตัดสินใจไปตามหาเพื่อนพ่อ แต่ก็พบว่าเพื่อนของพ่อนอนตุยอยู่บนโต๊ะทำงานของเขา พ่อของเธอกำลังตกอยู่ในอันตราย เธอจะต้องรีบไปช่วยพ่อของเธอนะ ฉันพบว่าเพื่อนของพ่อบางส่วนได้จากโลกใบนี้ไปแล้ว ฉันตัดสินใจออกไปที่ด้านนอก ฉันไม่รู้ว่ามีอะไรรออยู่ แต่ฉันต้องช่วยพ่อของฉันเอาไว้ให้ได้ ด้านนอกเมืองถูกทำลายหมดแล้ว มีผู้คนมากมายที่ติดเชื้อกลายเป็นซอมบี้ ทุกคนที่อยู่ที่นี่ฉันเคยรู้จัก แต่ตอนนี้พวกเขากลายเป็นซอมบี้กันหมดแล้ว ฉันตัดสินใจออกตามหาพ่อโดยเดินทางไปที่โรงพยาบาลเป็นอันดับแรก แล้วเจ้านายก็พบกับเพื่อนของเพื่อนพ่ออีกหนึ่งคน เขานอนสลบอยู่ แล้วทันใดนั้นเองก็มีคุณหมอ คุณหมอบ้าอะไรซอมบี้ มีซอมบี้คุณหมอมากมาย พยายามไต่รถพยาบาลขึ้นมาหาฉัน ฉันตกใจกลัวเป็นอย่างมาก <laughs> ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันตกใจมากจึงวิ่งเข้าไปซ่อนตัวที่โรงพยาบาล แต่เมื่อเข้าไปแล้ว ปรากฏว่าฉันไปเจอกับห้องแลบห้องหนึ่ง ภายในห้องแลบมียาเต็มไปหมด แต่ฉันไม่มีเงินที่จะกดซื้อมา และทันใดนั้นเองฉันก็เจอกับหมอซอมบี้ คุณหมอเหล่านั้นกลายเป็นซอมบี้ไปหมดแล้ว พวกเขาพยายามจะวิ่งไล่กัดฉัน ฉันวิ่งอย่างสุดความสามารถ โอ้ my god ทุกคนคือแมปนี้เขาทำเหมือนมากทำเหมือนกัน ฉันวิ่งต่อไปเรื่อยๆหวังว่าจะมีใครสักคนคอยช่วยฉันทันใดนั้นเองฉันพบกับรถคันหนึ่งที่สตาร์ทติดเอาไว้อยู่ฉันตัดสินใจขึ้นรถและทันใดนั้นฉันคือเจ้าของรถ ทันใดนั้นเองมีซอมบี้หญิงสาวใส่ชุดสีเขียวกระโดดขึ้นท้ายรถเธอพยายามที่จะกัดคอฉัน และมีซอมบี้ตัวสีแดงกระโดดขึ้นมาบนรถโอ้ my god ทุกคน ฉันพยายามขับรถหนีอย่างเต็มที่แต่จนแล้วจนรอดฉันก็ชนแล้วชนอีก ตายแน่เลย แมวของฉันกรีดร้องดังมากซอมบี้พวกนั้นได้ยินเสียงจึงรีบตามมาฉันจำได้ว่าฉันพกอาวุธมาฉันเลยจัดการซอมบี้พวกนั้นจนหมดสิ้นลมหายใจ ฉันพบว่าฉันมีรอยกัดที่ตรงแขนของฉัน แต่ฉันไม่รู้จะทำอย่างไรดีฉันเลยตัดสินใจวิ่งเข้าบ้านของเพื่อนของพ่อและจากนั้นทำการปิดประตูบ้านให้สนิท ภายในบ้านมีกระสุนเต็มไปหมด ฉันพยายามหาทางรักษา ฉันพยายามหาผ้าพันแผลแต่ในบ้านหลังนี้ไม่มีอะไรเลยนอกจากเสียงซอมบี้ที่อยู่ด้านนอก ฉันคิดว่าฉันควรจะต้องนอนหลับพักผ่อน แต่เจ้านายโดนซอมบี้แต่เจ้านายจะพักได้ยังไง ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้ว ฉันคิดว่าฉันต้องทำอะไรสักอย่าง ฉันรู้สึกหายใจไม่สะดวกรู้สึกหายใจติดขัด ภาพที่ฉันเคยเห็นชัดกลับเบลอ อาการไม่ดีแล้ว ฉันรู้สึก <laughs> อะไรฉันรู้สึกหิว ก็หาอะไรกินดิ ฉันจึงตัดสินใจว่าควรหาอะไรกินแต่ทันใดนั้นเองพวกซอมบี้ก็เปิดประตูเข้ามาพบว่าเป็นเพื่อนของเพื่อนฉัน ฉันตัดสินใจ เพื่อนไอ้พอได้แล้วโอ้ยแค่นี้ก็พอนะ ฉันพบว่าเพื่อนของฉันกินแขนของฉัน ฉันตัดสินใจ ต่อสู้จนสุดแรง ฉันทำการปิดประตูอีกหนึ่งครั้ง ทีนี้ฉันต้องรู้ว่า ฉันจะรอดหรือไม่ แล้วจะรอดไหมล่ะรู้หรือไม่รู้ ฉันตัดสินใจ หาอะไรทานก่อน ฉันพบว่าที่อ่างน้ำมีถั่วเน่าอยู่ ฉันไม่อยากกินถั่วเน่า และฉันก็คิดว่าฉันควรจะต้องไปจากตรงนี้ โอ้ย ฉันรู้สึกเจ็บแขนเหลือเกิน แขนของฉันหายไปหนึ่งข้างแล้ว อยู่ดีๆฝนก็ตกลงมาอย่างหนัก และเมื่อฉันหันไปข้างหลัง ก็พบว่ามีซอมบี้เต็มไปหมด Oh my god ฉันตัดสินใจวิ่งวิ่งวิ่งโอ้ยใครอยากเล่นแบบนี้บอกเลยว่าคุณจะได้พบกับการเอาชีวิตรอดจากซอมบี้ที่แท้ทรูโอ้โหคือมันมาเยอะมากอะทุกคน ฉันตัดสินใจวิ่งไปเรื่อยๆวิ่งกลางสายฝนฉันตัดสินใจไปที่โรงพยาบาลอีกหนึ่งครั้งฉันคิดว่าถั่วเน่าน่าจะแลกกับวัคซีนได้
ใครมันสอนเจ้านายถั่วเน่าอะไรมันจะแลกวัคซีนได้
พอฉันวิ่งไปเรื่อยๆฉันก็พบว่าตอนนี้พระอาทิตย์กำลังขึ้นแล้วซอมบี้พวกนี้น่าจะกลัวแสงแดดตามที่ฉันคิดไว้แต่แล้วพวกมันกลับวิ่งไล่ฉันไม่หยุด มันมีพลังเหลือเฟือมาก ฉันตัดสินใจวิ่งต่อไปวิ่งต่อไปวิ่งต่อไป วิ่ง ฉันวิ่งวิ่งไปเรื่อยๆและฉันคิดว่าฉันต้องเข้าไปหลบในโรงพยาบาลฉันต้องหาห้องใดสักห้องหนึ่งเพื่อทำการปิดตายตัวฉันเอาไว้ในห้องแต่ว่าตอนนี้
โอ้โหมันตามมาขนาดนี้พี่จะรอดหรือเปล่าล่ะคะทุกคน
ฉันทำการปิดประตูปังปิดประตูมีซอมบี้ตัวหนึ่งหลุดเข้ามาได้ฉันทำการจัดการมันแล้วฉันก็ติดอยู่ในห้องตอนนี้ภาพของฉันเลือนลางมากบอกตรงนี้เลยว่าฉันเริ่มมองไม่เห็นอะไรแล้ว
เกมนี้มันทำเหมือนเกิน
ภาพเริ่มเบลอ ทุกอย่างมันเริ่มเบลอ สมองของฉัน เหมือนกับ
อะไร
ฉันไม่รู้ว่าฉันคือใคร ฉันไม่รู้ว่าฉันกำลังทำอะไรฉันไม่รู้
อะไรเจ้านาย
ฉันรู้สึก
เจ้านาย
ฉันรู้สึก
เจ้านาย
แล้วทันใดนั้นเอง เจ้านายก็กลายเป็นซอมบี้ แล้วซอมบี้ที่มันเคยตามเจ้านายมา ก็หายไปในพริบตา เจ้านาย ใครก็ได้มาช่วยเจ้านายเหมียวที